Big, big thanks, thanks to my friends.
You know, baby, you don't run the show when it comes to my happiness or pain. Of course it's true that it's all that I can do just to keep up with all your crazy tricks. At my expense, you build up your confidence, but baby, you just don't know when you're lit. Oh.
Glory, glory, hallelujah. So this shine, shine down. Glory, glory, hallelujah.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราอยู่แฟนพันธุ์แท้อีซูซุนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะคุณพี่คนนี้นะใช้อีซูซุมายาวนานมากนะครับ และตัวนี้ก็เป็นโมเดลใหม่ของเรานะครับกับ All New Mu X นะครับ เราจะมาสัมภาษณ์พี่เขากันว่าทำไมยังถึง เลือกใช้
เลือก
Mu-X ของเราและจองในวันงานด้วยใช่ไหมครับพี่
เอ่อ จองก่อนดีคะ
อ่าจองก่อนอีก
เอ้ ยแฟนพันธุ์แท้ของจริงค่ะ
นะครับ นะครับแสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆนะครับคงจะต้องถูกใจ Mu-X ของเราแหละแต่เราจะมาฟังความรู้สึกของพี่เขากันว่าว่าทำไมถึงเลือก Mu-X ของเราในครั้งนี้นะพี่เนาะครับผม
ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่า พี่อะรอมานานมาก รอมาถึง เจ็ด ปีค่ะ แล้วก็ทีเนี้ยรอบสื่อมวลชนเนี่ย แฟนพี่เนี่ยนั่งดูทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ
โอ้โห
ดูไลฟ์สดของค่ายต่าง ๆ ดู ๆ ๆ ๆ ไลฟ์สดของเพจนู้นเพจนี้
ครับผม
อ่า ดูจน แม่เอาเนี่ยแหละ อืม เพราะว่าเรื่อง เอาจริง ๆ เลย ถ้าได เด่นอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือว่าความปลอดภัยคุ้มเกินราคาค่ะ
อื้อหือสิบเอ็ดระบบเลยนะครับ
จริง ๆ ใช่ค่ะ ความปลอดภัยคุ้มเกินราคา พี่ว่าราคามันแบบย่อมเยา แล้วได้ความปลอดภัยระดับนี้
ครับผม
ได้ ออปชัน ขนาดนี้ พี่ว่าไม่ซื้อก็ไม่รู้จะว่าไง <laughs> เพราะ
อ่านะครับ
เรียกว่า
ว่า
All New ตัวนี้คุ้มสุดๆใช่ไหมคะ
คุ้มสุด ๆ ค่ะ คุ้ม คุ้ม พี่บอกได้เลยว่าเปิดตัวได้ราคาเบามาก เบามาก ซึ่ง ออปชัน ภายในเนี่ย ถูกใจหมดเลยค่ะ
ถูกใจทุก option นะคะแล้ว
ถูกใจทุก ออปชัน
คุณพี่เลือกรุ่นไหนเลยคะตัวนี้
ตัวนี้เลยค่ะ สีขาวมุก
สีขาวด้วยโอ้
อ๋อสีขาวมุก
ค่ะ
ยสีฮิตเลย
นะครับ
ค่ะ สีขาวมุก แล้วก็รู้สึกว่าจะได้รถแล้วด้วย
อ่า
อ่า
บอกเลยว่าได้ก่อนเท่ก่อนแน่นอนในปราจีนนี้นะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
ค่ะ เพราะว่า
อ่า
แล้วก็ถูกใจ อ่า ฝ่ายขาย เจ้าหน้าที่พนักงานของอีซูซุทุก ๆ ท่าน ทุกศูนย์ด้วย เพราะว่าเท่าที่ซื้อรถมายังไม่เคยที่จะเจอการบริการที่ไม่ดีเลยค่ะ เพราะว่าประทับใจทุกครั้งที่เข้าอีซูซุ ไม่ว่าจะเป็นการ maintenance รถ หรือทำอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าเขาอาจจะเห็นเราเป็นคนสำคัญมั้ง <laughs> เลยดูแลเราอย่างดี แต่บอกเลยค่ะว่าตัวเนี้ย ถ้าใครได้นั่งแล้ว แล้วไม่ชอบนี่
นะครับ
แสดงว่า
นะเพราะว่าช่วงล่างเราจัดให้ใหม่หมดเลยนะครับเป็น
นะ ใช่ๆ ๆ
double wishbone เลยนะครับบอกเลยว่าช่วงล่างชุดนี้จริงๆแล้วเนี่ยเรามันจะอยู่ในรถออฟโรดนะกับการเสริมเนี่ยกันโคลงอะไรเงี้ยครับแต่เราจัดมาให้ใน พี พี วี ของเรานะครับกันโคลงเหล็กใหญ่เบ้อเร่อเลยท่านสามารถมาชมตัวจริงได้นะครับพี่
อืม ใช่ค่ะใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็เบาะสีใหม่หรูหรา
ใช่
ครับผม
เบาะนั่งแถว
ค่ะ
สาม นี่ โอ้โฮ พี่ชอบ อันนี้ประทับใจสุดๆ
ปรับเอนได้
ปรับ
ค่ะใช่ปรับ
นะครับ
ได้
เอนได้แล้วก็ถ้าปรับพับหมดเลยเนี่ย
อืม
สามารถเอาปิกนิกอะนอนได้
ใช่ค่ะ
อ
สบาย ๆเลย
สำหรับแบบไป่เที่ยวใช่
า
ใช่ ๆไปเที่ยว
ไหมคะคุณพี่
นะครับ
ไกล ๆ เพราะว่า
เออ
เหตุผลที่พี่ซื้อรถตัวนี้ เพราะว่าพี่เที่ยวบ่อย
อ่า
อ่า เที่ยวบ่อย แล้วก็บางทีตอนเนี้ยมีคุณยายอยู่ด้วย ก็จะได้นั่งได้เยอะ ๆ ใช่ไหมคะอืมคือคุ้มค่า
อืมครับผม
ใช้คำว่าคุ้มค่า
ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับ
ใช่ค่ะใช่ คุ้มค่าแล้ว
กับ All New Mu X ของเรา
ค่ะ คุ้มค่าเกินราคา
โอ้โห
<chuckles>
บอกเลยครับว่าแฟนพันธุ์แท้สุดๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณพี่นะครับที่ให้สัมภาษณ์ของเราเนาะครับ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะค่ะๆค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ เราจะมาถามความรู้สึกกันว่าจากการที่ได้ใช้งานรถอีซูซุของเรามาเนาะจากหลากหลายโฉมเลยทั้งรถเล็กรถใหญ่เนี่ย อ่าได้มาร่วมงานของเรา Mu-X ในวันนี้เนี่ยเห็น Mu-X ครั้งแรกเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกคุ้มค่าไหมสวยงามไหมอลังการขนาดไหนนะครับ
ใช่ค่ะ สำหรับความรู้สึกที่เห็นครั้งแรกคันนี้ตัวนี้เลยคุณลูกพี่รู้คุณพี่รู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกตะลึงนะคะ เพราะว่า อ่า เป็นการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่ด้วย แล้วก็เป็นการปรับ option จัดเต็มทั้งชุดเลยอะค่ะ ก็คือ option มาเต็ม safety เรื่องความปลอดภัยอะไรแบบเนี้ยค่ะ หลาย ๆ อย่าง เพราะว่ารุ่นก่อนๆก็ระบบพวกนี้ก็ยังไม่ค่อยมี แต่ตอนเนี้ยค่ะ คือระบบ safety เต็ม แล้วก็มันเป็นรถที่น่าใช้อะค่ะ
ใช่
มาก
และดีไซน์ใหม่ถูกใจเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ ดีไซน์ใหม่ถูกใจมากหรูแล้วก็เก๋ด้วยค่ะ
เก๋ด้วยระบบความปลอดภัยก็แน่น
อา
สิบเอ็ด ระบบครบ
ค่ะระบบความปลอดภัยครบค่ะ ขับแล้วก็คือมั่นใจมากค่ะ เพราะว่ามันจะมีสัญญาณเตือนเราตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะออกเส้นนอกเส้นทาง หรือว่าเราจะชนหรือว่าเราจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเซ็นเซอร์จับบอกเราหมด ซึ่งรุ่นรุ่นอื่นๆนะคะซึ่งก็ยังไม่มี
อ
ยังไม่มีของเรา
ค่ะยัง
า
มีมา
ไม่มีค่ะ
แล้วคุณพี่คิดว่าราคาค่าตัวของเขาสมเหตุสมผลไหมครับ
อย่างนี้
ราคาก็ถ้าเปรียบเทียบนะคะจากตัวอื่นๆก็คือเป็นรถที่น่าเล่นนะคะราคาก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายอะค่ะแต่ว่าระบบจัดเต็มราคาราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่น่าสนใจค่ะ
อานะครับและนี่คือเสียงจากผู้ใช้งานจริงนะครับจากรถ Isuzu ทั้งเล็กทั้งใหญ่เลยนะครับคุ้มค่าสุดๆครับกับตัว All New Mu-X ครั้งนี้นะครับกับราคาแค่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทในตัวท็อปเท่านั้นนะครับและในตัวล่างเริ่มต้นเป็นแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่และหากสนใจรถ Mu-X ของเรานะครับสามารถเข้ามาชมได้ที่โชว์รูมนะครับทั้งสองสาขาเลยทั้งสาขาปราจีนบุรีนะครับในตัวเมืองและสาขาศรีมหาโพธิ์ครับอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณพี่มากนะครับที่ให้สัมภาษณ์ของเราในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เราจะมาฟังสัมภาษณ์พี่เขากันครับว่าทำไมเขาถึงเลือกอีซูซุครับ
ครับก็เป็นแฟนอีซูซุมาตั้งแต่รุ่นปี ศูนย์สาม นะครับ แล้วก็มา All New หัวกระสุนครับปี สองพันสิบเอ็ด ครับ
โอ้โฮ
แล้วก็มารอรุ่นนี้นะครับ
ครับผม
All New Mu-X นะครับ ก็ปี
อา
สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ชอบในลักษณะของการดีไซน์ของเขานะครับ
ครับผม
ความสวยงามนะครับ แล้วก็ความกว้างของผู้โดยสารนะครับ แล้วก็ด้วยการ การเข้าศูนย์การบริการถือว่าเขาติดตามเราตลอดนะครับ
ครับผม
ถือว่าบริการชั้นเยี่ยมเลยนะครับ
อา
ด้วยสมรรถภาพในการขับขี่ก็นุ่มนะครับ นุ่มนวลแล้วก็ในเรื่องการประหยัดน้ำมันก็สุดยอดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่หลักเลยคือนะครับ คือไปไหนครอบครัวเนี่ยนะสะดวกมีการนั่งแบบสบายสบายนะครับ
แล้วสำหรับเนี่ยปี
ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด คุณพี่เลือกรุ่นไหนมาคะเป็นตัว
อ่าปีสองพันยี่สิบเอ็ด นี้ตัว
ตัวท็อปเลยไหมคะ Ultimate
นี่ครับตัว Ultimate ครับสามพัน
ใช่ เครื่องสามพันเลย
โอ้โฮ
ครับ
สีนี้
นะคะ
สามพันสีนี้
เลยไหมครับพี่
สีสีนี้เลย
สีขาว
โอ้โฮ
โอ
ใช่ครับ
้
ทำไมถึงเลือกสีนี้ครับ
อันนี้มันชอบครับ
ชอบส่วนตัวเลยนะครับแสดงว่าสีมุกสีนี้ถูกใจเลยเห็นครั้งแรกนะครับผม
ชอบส่วนตัวครับ ครับชอบส่วน ครับ ครับ
โอ้โห
ก็ตัวก่อนหน้านั้นก็สีนี้เหมือนกัน
อ่า
ถึงจะเสียเงินเพิ่มก็ ก็เต็มใจที่จะเสีย
นะครับ เพราะว่ามองแล้วรู้สึกว่าถูกใจสุดๆไปเลยนะครับ
นะครับ ใช่
กับสีขาวมุกอีซูซุของเรานะและทุกท่าน
ครับ
ใช่ค่ะ
นะอาจจะมองดูแบบเหมือนจะขาวมุกทั่วไปไม่เหมือนนะครับ ขาวมุกของเราจะไม่นวลเหมือนเจ้าอื่นนะ
ใช
ของเราจะมีสีเฉพาะออกเงินเงินมุกมุกนะครับ
่ค่ะ
บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับคุณพี่
ค่ะ
นะครับ ก็ขอบคุณคุณพี่นะครับสำหรับการสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะครับ ที่เลือกใช้อีซูซุของเรานะครับ มายาวนานมากๆนะครับ ตั้งแต่ปี ศูนย์สาม และก็ยังคงจะใช้อีซูซุต่อไปนะพี่เนาะ
ครับครับยังใช้ต่อครับ
ครับผม ครับผมงั้นโมเดลหน้ามาซื้อกับผมอีกนะ
อ่าครับถ้า
นะครับ เดี๋ยวเรา
ถ้ายังมีแรงพอที่จะ
อ่า
ค่ะ
ก็ต้อง ต้องเป็นแฟนต่อไปนะครับ
แฟนนะคะ
ครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ